โอ้วันนี้ อ่าพวกเราได้มาร่วมงาน อ่าเขาพับผ้า เปิดเส้นทางใหม่นะครับ ผู้คนก็ทยอยกันมาร่วมกิจกรรม นะกำลังปั่นขึ้นไป จุดที่มีงานนะครับ บอยครับบอย เมื่อคืนไม่ขายของครับวันนี้มาได้ โอ้เส้นทางสวยมากครับ ดูครับบรรยากาศสองข้างทาง มาหลายหลัง เส้นทางสวยครับใหม่ถนนใหม่ สวัสดีครับ ครับงามมากครับ ผมคงจะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตามใหม่เพราะถ้าขึ้นเขายังขี่ไม่ได้ โอ้ เยอะแยะครับวันนี้ มากมายครับ น้องเล้งมาด้วยวันนี้
พี่ผมได้เสื้อเจ้า